สวัสดีค่ะ ก็กลับมาอีกครั้งในเรื่องของมุมนะคะ ครั้งก่อนเนี่ยเด็กๆได้สร้างอุปกรณ์แบบนี้ใช่ไหม อุปกรณ์นี้ก็คืออุปกรณ์ในการวัดมุมฉากเนาะ จริงๆเรามีเครื่องมือที่เราใช้ แบบมาตรฐานก็คือไม้ฉากตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมตรงนี้คือมุมฉากนะคะ ทีนี้ มุมฉากเนี่ยเขาจะมีขนาดชัดเจนเลยคือมีขนาด 90 องศานะคะ จริงๆมันมีอุปกรณ์ในการวัดนะคะ ในการวัดองศาว่าองศาของเส้นเนี่ยเขาชนกันและหมุนกันเป็นระยะกี่องศานะคะ อุปกรณ์ตรงนี้นะคะ เราเรียกว่าไม้โปรเทคเตอร์แบบครึ่งวงกลมนะคะ หน่วยของเขามีหน่วยว่าเป็นองศานะคะ อย่างตัวอย่างอันเนี้ยKruMonจะวางให้ดูแบบนี้นะคะ วางให้ตรงจุดยอดของมุมตรงนี้ที่เกิดมุมนะคะ ตรงกับจุดศูนย์กลางครึ่งวงกลมเห็นไหมคะ ตัวเลขก็จะหมุนจาก0ถึง90นะคะ จึงสรุปได้ว่ามุมฉากทุกมุมเนี่ยจะต้องมีขนาด 90 องศา แล้วเราก็เจอว่า เอ๊ะ บางมุมเนี่ย ถ้าเราเอาอุปกรณ์อันเนี้ย เห็นไหม อุปกรณ์ไม้ฉากของเราที่เราสร้างขึ้นมา หรือว่าเราจะใช้ ไม้ฉากจริงๆก็ได้ลองวางแนบเส้นแขนของมุม เพราะมี2แขนใช่ไหม วางแนบ1แขนให้ตรงกับเส้นของไม้ฉากปุ๊บ ปรากฏว่าเป็นไงคะ มุมอันเนี้ยเขากางใหญ่กว่านะคะ เขากางใหญ่กว่ามุมฉาก จึงมีชื่อเรียกว่ามุมป้านนะคะ มุมป้านคือมันใหญ่ ใหญ่กว่ามุมฉากนะคะ เวลาการกางเนี่ย เอ๊ะ บางคนบอกว่า เอ๊ะ การหมุนของเส้นมันเป็นยังไง สมมติอันเนี้ย <laughs> ดินสอเขียนคิ้วKruMon ตอนแรกเขาเป็นอย่างนี้ ซ้อนกันอยู่ใช่ไหม ปรากฏว่าเขาหมุนมา เกิดการหมุน หรือเด็กๆดูง่ายๆเลย สังเกตประตูเห็นไหมคะ ประตูลากลางปุ๊บมันก็จะกลางแบบลักษณะหมุนแบบนี้ ปึ๊บ แบบนี้คือการหมุนของจุด ตรงนี้จุดที่เกิดการหมุนขึ้นมานะคะ ต่อไปลองมาดูที่มุมแหลมนะคะ เมื่อมุมป้านใหญ่กว่ามุมแหลมเป็นไงคะ มุมแหลมเนี่ย ถ้าเราเอาไม้ฉากวางที่แขนของมุมของเขา ด้านหนึ่ง ปรากฏว่าเส้นอันเนี้ย แขนอีกข้างหนึ่งมันไม่มาชนพอดีกับขอบของไม้ฉากนะคะ แสดงว่าเขาเล็กกว่ามุมฉาก ถ้าเรารู้ว่ามุมฉากขนาด 90 องศาเนี่ย จึงสรุปได้ว่ามุมป้านเนี่ย ก็ต้องมีขนาดใหญ่กว่ามุมฉาก ก็คือมีขนาดมากกว่า 90 องศานั่นเองเนาะ แต่มุมแหลมเนี่ย ในเมื่อเล็กกว่ามุมฉากแล้วขนาดจึงต้องมีน้อยกว่า 90 องศานะคะ มาลองดูอีกหนึ่งมุมนะคะ มุมนี้เป็นไงเลยคะ เป็นเส้นตรงเลย เป็นเส้นตรงเลย หมุนยังไง อีกทีหนึ่ง หมุนยังไง ก็เหมือนกับมี2อันเนี้ย เขาซ้อนทับกันอยู่ตอนแรกเนาะ แล้วเขาก็เกิดการหมุนฟืดเหมือนประตูเปิดกำลังเปิด เปิด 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 หมุน หมุน ไม่หยุด ไม่หยุด แบบนี้เลยค่ะ เป็นเส้นตรงเลยแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ ลักษณะเป็นเส้นตรงแบบนี้ เอ๊ะ เพราะเขาสัมพันธ์กับมุมฉากยังไง ลองวางสิKruMonก็เหมือนเดิม ขอบมุมฉากวางที่แขนของมุมนะคะ หมดไหม ไม่หมดเนาะ นี่คือมุมฉากมันจะทำเส้นประไว้นะ ถึงตรงนี้ได้หนึ่งมุมฉากแล้ว ปรากฏว่ามีมุมอีกฝั่งหนึ่งลองวางดูซิ ก็พอดีเลย แสดงว่ามุมอันนี้เขามี2มุมฉากเนาะลักษณะเป็นเส้นตรงจึงมีชื่อเรียกง่ายๆเลยค่ะว่ามุมอะไรคะ มุมตรง ข้อสังเกตของมุมตรงก็คือ จะมีมุมฉาก2อันเดาซิถ้าขนาดมุมฉากคือ90องศามุมตรงจะมีขนาดเท่าไหร่ ก็ต้องเป็น2เท่าของ90องศาใช่ไหมงั้นขนาดของเขาก็คือ180องศานั่นเองนะ โอเคเราก็รู้จักมุมทั้ง4แบบแล้วแบบง่ายๆนะคะโดยใช้แค่อุปกรณ์เริ่มต้นคือไม้ฉากในการที่เราจะพิสูจน์ว่าแต่ละอันเป็นมุมอะไรเป็นมุมฉากไหมเป็นมุมป้านก็ต้องใหญ่กว่ามุมแหลมเล็กกว่ามุมตรงก็ต้องเป็น2อันพอดีเนาะ เราจะมาฝึกการสร้างมุมแบบง่ายๆดีกว่านะคะ ถ้ามีโจทย์เขาบอกมีเงื่อนไขมาให้แบบนี้ เห็นไหมคะเขียนอะไรคะเขียนมุม KFC ให้เป็นมุมแหลม มุมแหลมหน้าตายังไง มุมแหลมหน้าตายังไงมุมแหลมก็ต้องเป็นแบบมุมที่เล็กกว่ามุมฉากใช่ไหม แบบนี้ใช่ไหมคะเอาเป็นแบบข้างๆก็ได้นะคะ เริ่มต้นนะคะ เราจะวาดขึ้นมามุมเนี่ยมันต้องมีเส้นสองเส้นมาชนกันใช่ไหม เราวาดเส้นแรกก่อน วางยังไงก็ได้วางยังไงก็ได้ปึ๊บ นี่ อันนี้เป็นส่วนของเส้นตรงเราต้องตั้งชื่อหรือจะเป็นรังสีก็ได้เป็นรังสีก็ได้ เราต้องตั้งชื่อเนาะจุดตรงนี้เป็นจุดที่เขาต้องเกิดมุมขึ้นมา ถ้าเด็กจำคาบเรียนเรื่องมุมครั้งแรกได้เนี่ย เราจะสังเกตเห็นว่าจุดตรงกลางของชื่อมุมเนี่ยจะเป็นจุดที่เกิดมุมขึ้นมาใช่ไหมคะงั้นจุด F จะเป็นจุดที่เกิดมุมF อะไรดีงั้นตรงปลายนี่ต้องเป็น F อะไรคะ อ่านว่า KFC ก็ต้องเป็น FC ทีนี้ K K ต้องมาจากไหนมุมแหลมใช่ไหมเราก็เอาไม้ฉากของเราวาง แบบนี้ มุมแหลมต้องเล็กกว่าเราอาจจะจุดเอาไว้ นี่ต้องเล็กกว่าตรงนี้ตรงนี้ของมุมฉากจุดตรงนี้เอาไว้ ปึ๊บ ตรงนี้เราอยากให้มันเป็นจุดอะไรคะ จุด K จากนั้นเราก็ลากเส้นจากจุด F ไปจุด K เป็นรังสีเช่นเดียวกัน ตอนนี้เราได้มุมแล้วค่ะมุมนี้ชื่อมุมอะไรคะ K F C เป็นมุมแหลมนะคะ คำถามคือในภาพด้านบนชื่อจุดยอดมุมคือจุดไหน จุดยอดมุมคือจุดที่เกิดมุมนั่นเองเนาะจุด F นะคะ จุด F ชื่อแขนของมุมแขนของมุมก็คือ เส้นสองเส้นที่มาชนกันจนเกิดเป็นมุมอันนี้ก็คือรังสีนั่นเองเนาะรังสีอะไรบ้างคะรังสี FK อย่าลืมใส่สัญลักษณ์ของรังสีนะคะสัญลักษณ์ของรังสีลูกศรจะหันทางด้านขวาเสมอ แล้วก็รังสี FC แบบนี้ไม่ยาก งั้นข้อสังเกตเวลาเด็กๆจะเริ่มสร้างมุมเด็กๆต้องอ่านชื่อให้เป็นก่อน ถ้าเด็กอ่านชื่อเป็นเด็กๆจะรู้ว่าอ๋อตรงกลางตรงนี้ต้องเป็นจุดที่เกิดมุมขึ้นมาเนาะแบบนี้งั้น F จะมาอยู่ตรงนี้ไม่ได้นะ ทีนี้KruMonมีแบบฝึกให้เด็กได้ลองทำไม่ยากเลยแบบฝึกนะคะก็เหมือนกับที่เราเรียนมาเมื่อกี้เลยแค่ลองไปฝึกทำเพิ่มเติมนะคะ อันดับแรกก็คือเปิดแบบฝึกหัดหน้า55นะ โทษทีค่ะเปิดแบบฝึกหัดหน้า50นะคะ แบบฝึกหัดหน้า50เขาบอกว่าอะไรให้เติมคำตอบ มีมุมเยอะแยะเลย มีรูปหลายรูป1 2 3 4 5 6รูป ให้เอารูปข้างบนเนี่ยมาแยกประเภทมุมแหลม ได้แก่มุมอะไร อย่างเงี้ย ทำไงดีอะเราก็ต้องใช้อุปกรณ์ในการวัดใช่ไหม KruMonอยากรู้ขอมุมนี้ก่อนเลย ขอมุมนี้ก่อนเลย เวลาวางนะคะเอาไม้ฉากของเราที่เราสร้างขึ้นมาหรือใครมีอุปกรณ์ไม้ฉากจริงวางก็ได้ มุมนี้ชื่อว่ามุมอะไรคะเด็กๆต้องอ่านชื่อมุมให้เป็นก่อนเนาะมุม E H R N O C F B Y U T X V D S M P G นี่คือการอ่านมุมเนาะ ลองดูมุมนี้ลองมาดูซิเวลาวางต้องแนบพอดีเส้นแบบนี้ก่อนนะ ปึ๊บปรากฏว่าเป็นไงคะ ถ้าอันเนี้ยคือมุมฉาก เป็นไง โทษทีKruMonวางไม่ตรงเป็นไงเลยคะพอดีเลยพอดีมุมฉากเลยแสดงว่า E H R เป็นมุมอะไรคะมุมฉากเอ๊ะเดี๋ยวก่อนดิโทษที อุปกรณ์ครูอาจจะไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่เอาวางใหม่ วางที่จุดยอดเลยนะจุดที่เกิดมุมตรงเนี้ยวางให้ตรงพอดีเลย ปรากฏว่าเนี่ยมุมฉากของครูต้องเส้นเท่านี้แต่อันนี้เล็กกว่าเนาะ อันนี้เล็กกว่านะคะ ฉะนั้นมุมนี้เล็กกว่ามุมฉากนะคะเราจึงเรียกว่าเป็นมุมอะไรเอ่ยมุมแหลมเนาะมาใส่ก่อนเลยชื่อแรก มุม E H R เป็นมุมแหลมได้และหนึ่งอันแรกที่เหลือเราไปหาเอง อันไหนเป็นมุมตรงมุมตรงตาเป็นยังไงสอนไปแล้วไปดูต้นคลิปนะคะมุมป้านเป็นยังไงก็ใช้อุปกรณ์นี้ในการดูก็ได้นะคะ หลังจากนั้นนะคะด้านล่าง ให้เขียนมุม ABC เป็นมุมแหลม มุม DEF เป็นมุมป้าน คล้ายๆข้อเมื่อกี้เลยที่เราช่วยกันสร้างมุม เห็นไหม ที่KruMonให้ดูเมื่อกี้ว่าเอ๊ะเราสร้างมุมกันยังไงนะคะก็แบบนี้เลยหลักการเดียวกัน กลับไปเปิดย้อนดูต้นกลางคลิปนะคะจากนั้นก็อย่าลืมเขียนจุดยอดมุมด้วยแล้วก็เขียนแขนของมุมด้วยนะลองทำมานะคะ หน้า50แล้วส่งKruMonมานะคะสวัสดีค่ะ